ปูในบ่อปลาหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วมันไม่แพงไงเดี๋ยวนี้ค่ะค่ะกว้างสี่เมตรยาวกว่านู่นนะมีตั้งแต่สามสิบเมตรถึงร้อยเมตรอะค่ะ
อ๋อครับ ครับ นะครับ ครับครับ
ค่ะแล้วมันจะได้
แล้วล่างเราต้องเอาลงดินไหมเหมือนกันไหม
อ่าดินต้องมีค่ะดินต้องมีเหมือนบ่อแม่พันธุ์ค่ะ
เอาดิน อ่าแล้วมูลสัตว์
มูลสัตว์ก็ต้องใส่ค่ะ
มูลสัตว์นี่อะไรดีที่สุดถ้าพูดถึงตามที่วิจัย
ถ้า ถ้าถ้าจริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงอ่าที่มันมีธาตุอาหารสูงเนี่ยก็จะเป็นมูลไก่
อ๋อ
นะมันหมายถึงว่าเราไม่พูดถึงมูลค้างคาวนะอันนั้นเราไม่เอานะเออถ้าหมายถึงมูลทั่วๆไป
ครับครับ แล้วถ้าค้างคาวล่ะดีไหม
จริงๆค้างคาวดีแต่เมื่อเทียบกับอ่าเขาเรียกอะไรนะราคานะ
อ๋อ
มันไม่เหมาะสม
คือผมมาไปหาอาจารย์
มันมันแพง
อาจารย์ชวัฒน์หนูทอง
อ่าใช่ใช่อาจารย์ชวัฒน์ก็เคยท่านก็เคยมาที่เนี่ยค่ะ
ที่ ท่าวุ้งวันนั้นผมกลับไปบ้านแม่ยายอยู่ใกล้ๆกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้ผมไปถามทีนี้ลูกชายก็รีบ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะผมไม่ได้มาจากที่
ค่ะ
อะไรนางแลเหรอ
นางแล
นางแลอุทัยหรือไงนั่นแหละผมได้มา
นางแลอุทัย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ผมไม่ทราบว่า
เอ๊ะนางแลไม่ใช่เนาะนางแลอยู่ข้างบนอุตรดิตถ์ใช่ไหมนางแลอุตรดิตถ์ใช่ไหม
เขา ไม่ไม่ใช่รับแลอะไรอะ
อุทัยอุทัยก็มี
อ๋ออุทัยมีนาง
ตรงนี้จะ
นางแล
แลเหมือนกัน
มีเขาเป็นเกษตรกรกลุ่มวัยรุ่นเลยนะที่ทำตัวนี้ตัวเดียวแล้วใส่ในนาน่ะ
อ่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วเขาได้ผลเขาปลดหนี้เร็วมากเลยเขาบอกตัวนี้ตัวเดียวเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าอาจากทางนู้นกับทางนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้นนั้นไหนจะใหญ่กว่าแต่ผมได้มามันต้นมันเล็กมากอ่ะ
คือเมื่อเมื่อกี้
มันอาจจะเป็นไหนแหนบ้านหรือเปล่า
เมื่อรูปร่างคล้ายกันไหม
อสุล
คล้ายกันครับ
อ่าถ้าคล้ายกันแล้วมันมีแหนบ้านของเราแบบแหนพื้นบ้านของเราอยู่อันนึงเนี่ยค่ะเนี่ยอายุอายุเท่ากันแต่ไอตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่าเยอะพอชั่งน้ำหนักปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะหนักกว่าเขาสิบ
อ๋อครับ อ๋อ อืมใช่ครับใช่ ใช่ใช่
สิบเท่า
ผมก็ว่าไอ้พูดตรงนี้มันใหญ่นิดนิดนิดเดียว
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือพันธุ์นี้แต่อันนี้เราก็มีให้ดูมันอยู่ใน
นะครับผมไปได้จาก
อ่าฮะค่ะ
ผู้
ค่ะ
ผู้อำนวยการ เกษตร อำเภอดอนพุธ
อ๋อ
อืม
อ่าดอนพุธน่ะท่านไปเอาที่นางแลมาให้ผม
ค่ะค่ะค่ะ
คือที่แรกก็เจอกันที่สระบุรี
ค่ะค่ะ
แล้วผมก็ถามว่ามีไหมครับเขาบอกเดี๋ยวเอามาให้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ขับไปดอนพุธเลยแล้วก็ได้จากท่านมาชุดหนึ่งผมก็เลี้ยงไว้ใน
ค่ะ ค่ะค่ะ บ่อปูน
พอผมไม่มีบ่อผมก็ใส่ในกล่องโฟมอ่ะ
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
กล่องโฟมมันก็โอเคนะมัน
ค่ะ ค่ะ
เต็มไวเหมือนกันแต่ทีนี้เรายังไม่ได้เอาดินลง
ค่ะ ค่ะเต็มไวมาก ค่ะ
เนี่ยยังไม่ทำตามขั้นตอนของของท่านดรนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีดินลง
ค่ะ
ยังไม่ได้เอามูลสัตว์ใส่
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราเราลงอย่างนี้แล้วไม่ต้องมีอะไรปิดได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะถ้าระดับน้ำสูงพอสมควรเนี่ยแต่ว่าข้อเสียของการที่มันเป็นน้ำสูงแล้วนิ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยธาตุอาหารบางตัว
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็การที่ว่าพอเขาเต็มปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เออมันเต็มแล้วปล่อยปละละเลยไม่ได้ตักขึ้นมาใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยแมลงก็จะลง
อ๋อ
อ่าเพราะนั้นเราควรอย่างไรก็ตามเราควรจะมีบ่อแม่พันธุ์ก็คือไอ้บ่อซีเมนต์ที่เราบังคับน้ำอะเนาะสาเหตุที่ต้องให้บังคับน้ำก็เพราะว่าถ้าหากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแหนลอยอยู่ในน้ำเนี่ยมันอ่อนแอ
ครับ ครับ
อันนี้พอมันยึดติดอยู่กับอยู่กับอ่าดินปุ๊บเนี่ยค่ะตามตามตามขั้นตอนนี้เนาะพอเขายึดแน่นอยู่กับดินปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยศัตรูธรรมชาติ
อ๋อ
ไม่มีไม่ลงทำลาย
ครับครับ
ค่ะค่ะเราก็ค่อยดูแลแค่ความชื้นซึ่งจริงๆแล้วมันก็เก็บเอาไว้อยู่อยู่พอสมควรเพราะว่าเราเราเราขังน้ำไว้แต่ว่าเป็นลักษณะที่ไม่ลอยน้ำเนาะก็คือเราเราไขน้ำออกถูกไหมคะ
ครับครับ ครับครับ
เออประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราก็เติมเติมน้ำใหม่
ใช่เราก็คอยเติมน้ำแบบแค่แค่พอชื้น
เหมือนเหมือนเหมือนก็
ค่อยๆค่อยๆเอาออกมาปล่อยเรื่อย
ไม่ต้องลอย ไม่ต้องให้ลอย
เหมือนก็ให้
ยกเว้นเวลาเราจะใช้เราถึงเติมน้ำเข้าไปเหมือนเดิมคือสิบเซน
อ๋อ
ๆอืม
ครับครับ
ค่ะอันเนี้ยมันก็จะดูแลได้ตลอดไป
เหมือนเหมือนเหมือนกับเราเติมออกซิเจนให้เขาด้วยอะไรเงี้ยนะใช่ไหมฮะ
อืม เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์อืม
อ่าไม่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 เกี่ยวกับออกซิเจนค่ะ
อะที่ที่ที่เติมน้ำเข้าไปอ่ะ
ที่เติมน้ำเข้าไปคือรักษาความชื้นเพราะแหนเนี่ยเขาจะอยู่กับอยู่กับสภาพที่ชื้นถ้าแห้งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตาย
อ่า อ๋อ
อ่าอ่าค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ก็คือระดับน้ำไม่มันจะไม่ร้อนไงเวลาเราเอาไปตั้งไว้อ่าใต้ร่มไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่า เนี่ยผมก็ใช้ใต้ร่มไอ้นั่นนะ
ค่ะ
อ่าต้น
แต่ถามว่าการเจริญเติบโต
ต้นต้นต้นตะขบอะ
ค่ะการเจริญเติบโตที่เร็วคือจริงๆแล้วพอเขาได้แดดเนี่ยแดดไม่จัดนะนะคะเขาเจริญเติบโตได้เร็วกว่า
ครับ อ๋อ
แต่ความชื้นเนี่ยต้องมีเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูว่าพอฤดูฝนปุ๊บเนี่ยความชื้นในอากาศสูงถูกไหมคะเ
อืม แดดต้องไม่จัดมาก
ครับ
ขาจะยิ่งโตเร็ว ในฤดูฝนเนี่ยสามวันเนี่ยสี่เท่า เออก็คือวันกว่าๆเนี่ยได้สองเท่าสมมติว่าเรามีโลนึงเนี่ยเขาจะเป็นสองเท่าคือสองโลภายใน
อืม อืม
ครับ
ไม่ถึงสองวัน
ไอ้พวกนี้ก็ใส่พวก คนต้นอย่างเอาไอ้ของของ
ได้ถ้าเป็นไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ก็ตักสดใส่เลย
ของโกโก้อะไรได้ได้หมดเลยใช่ไหม
อ่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะแล้วดูแล้วถ้ามีถ้าอาจารย์มีมีมีต้นพันธุ์เปรียบเทียบ
ครับ
ระหว่างการใส่และการไม่ใส่ให้สังเกตดูเลยค่ะเพราะว่ามันก็เคยมี paper ตีพิมพ์ออกมาเนาะว่า
ครับ
อ่าธาตุอาหารหรือว่าฮอร์โมนพืชอะไรเราตอนนี้ยังไม่ได้วิจัยนะคะว่าอย่างไรก็แต่แต่ว่าเขาบอกว่ากลิ่น แล้วก็คุณภาพ
ครับ
ดีขึ้นอืมโดยเฉพาะกาแฟ
ก็ผม
ค่ะ
ดูใน YouTube ของอาจารย์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่นู่นไม่มีเลยอ่ะผมบอก
ค่ะ
อืม
แต่
โอ้โหชาวนา
ค่ะ
แต่แต่ก็พยายามบอกเขาว่าพยายามอย่าไปซื้ออินเทอร์เน็ตให้พยายามติดต่อไปในหน่วยงานที่มีใกล้ๆเพราะว่ามีเกษตรกรหลายท่านไปซื้อที่อินเทอร์เน็ตแล้วมันเลี้ยงไม่รอด
นี่เขา ผม ผมโทรไปหา เขาเขาบอกว่าโลสองร้อยสี่สิบนะ
อืม
หืม
โลละสองร้อยสี่สิบสดๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วผมบอกอ้าว
ค่ะ
ถ้าส่งประมาณกี่วันสามวันมันก็คงจะแย่แล้วนะ
แย่แล้วใช่ใช่เพราะโปรตีนโปรตีนมันสูงมากค่ะ
แล้วก็พอพอนั่นก็บอกถ้าสองโลเอาคิดแค่โลละสองร้อยบอกโอ้โห ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไม่ใช่ มาเจอกันอย่างนี้ยก็ดีค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็จะได้อธิบายว่า
ครับ
อืม
ควรจะทำยังไงแนะนำว่าจะทำยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับครับใช่ ใช่
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ควรจะมามาฟังมารู้จักกันมานั่นเนาะคะ
ผมผมก็เป็น ครูที่ไปอบรมที่ทับกวางอ่ะศูนย์โยเลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รุ่นนั้นครูสารีประมาณสามร้อยกว่าคนน่ะ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่เอามาใช้จริง
ค่ะ
ใช้ในโรงเรียนใช้อะไรแต่ตอนนั้นยังไม่ทราบเนาะแหนแดงเป็นไงเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ใช้จุลินทรีย์ อีเอ็ม
ค่ะ
เขาน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ไปปลูกไอ้พวก อ่าคะน้า
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตัวสารขับไล่แมลงอ่ะที่มี
ค่ะ
อี เอ็ม กากน้ำตาลน้ำต้มสายชูเหล้าขาวนะนะ
อ่าค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ผมฉีดครั้งเดียวนะใบนี่มันนวลสวยมากเลยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีแมลงมาเจาะเลยแม้แต่นิดหนึ่งนะแล้วพอจับนี่ก็ก็กรอบมากเลยอ่ะแล้วบอกโอ้ตัวนี้มันก็
ค่ะ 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 เดี๋ยวอาจารย์ลองเอาแหนแดงแห้งไปใช้
โอ้
ต้นจากที่เคยเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบจากงานวิจัยนะคะ
ก็ก็เห็นผมเห็น
ค่ะ
อาจารย์แล้วที่ทำให้ดูนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ทึ่งอ่ะทึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเราก็ตามรอย
ค่ะ พอดี
ในหลวงด้วยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าของ <coughs> อย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยนะคะคือเราเห็นด้วยตาใช่ไหมจุลินทรีย์อื่นเนี่ยเรามองไม่เห็นเนาะอันเนี้ยมันเห็นด้วยตาจับต้องได้
ครับ ครับ ครับ
มันมันจะง่ายในการที่จะที่จะคุยกันอะ
อ่า ครับที่ที่ว่าท่านดรบอกว่าคือไอ้ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งส่วน
ค่ะ
ที่ที่ตากแห้งแล้วนะแล้วก็ดินสองส่วน
ค่ะใช่ ดินดินห้าสิบส่วน
ห้าสิบแล้วโอ้ทำไมมัน
ใช่ดินห้าสิบส่วน ในการทำอันเพาะกล้านะคะเพาะกล้าแต่ถ้าปลูกเนี่ยอาจจะต้องมากกว่านั้น
ครับครับ
อาจจะไอ้นี่หนึ่งส่วนต่อดินสิบส่วนหรือยี่สิบส่วน
อ๋อ อ๋อถ้าปลูก
ก็แล้วแต่ดินค่ะ แล้วแต่ดิน
อ๋อถ้าปลูกนี่คือมันพร้อมแล้วล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าห้าสิบนี่คือคล้ายๆลักษณะเจือจางไปหรือยังไงครับครับ
ใช่ใช่ใช่เจือจางเพื่อที่จะแค่แค่อ่าทำเป็นกล้าเพาะแต่ว่าการเพาะกล้าแล้วใช้แหนแดงแห้งลงไปเนี่ย
อ่า โอ้
ระยะเวลาการเป็นกล้ายกตัวอย่างเช่นเราเคยทำกล้ายี่สิบวัน
ครับ
มันอาจจะเหลือแค่สิบสี่วันสิบสามวัน
อาจจะลดลงมา
แล้วก็ลงได้เลยเพราะว่าต้นมันใหญ่
เกือบครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ไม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 ่ถึงแล้วค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าก็ก็ลดลงได้หลายวันลดลงสักสัปดาห์หนึ่งอะนะคะ
เพราะเขาเขาเขาก่อนเนี่ย เขาก่อนนี่ผมเคยทำของเขาน่ะใช้อย่างพวกฟางไงนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตัดเซนสองเซนน่ะก็มาผสมกับแกลบดำ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ไอตัวเพาะ
ค่ะ ก็เอานี้เติมไปด้วยเป็นธาตุอาหาร
อ๋อ
<laughs> ค่ะธาตุอาหารแถมฮอร์โมน
โอ้โหมาดูเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตนะฮะโอ้โหลงตรงนี้เลยข้างหน้าสุดยอดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อกี้ผมลงตรง
เต็มเลย
ค่ะ
ทางด้านโน้น
ค่ะ
แต่พอดีได้เจอท่านดรโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าลงลงน้ำนิ่งอย่างนี้ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่สดชื่น
โอกาสดีมากเลย
จะต้องอาจจะต้องมีการใช้ไม้ยาวๆอะค่ะ ที่มีปลายเป็นเป็นเหมือนคลาดคลาดบ้านเราอะค่ะ
อ๋อครับครับ
กุยดินขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะกวนธาตุอาหารขึ้นมาค่ะ
อ่า อืมครับครับครับแต่ผมคงไม่ได้ลึกแต่เพราะว่าผมจะทำ
ค่ะ ค่ะ เป็นบ่อตื้นๆอย่างที่คุยใช่ไหมคะค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้จะเอาไปเผยแพร่ที่ท่าวุ้งก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าวง
อืม
เลยเลย
มีมีอาจารย์ชวัฒน์อยู่แล้วนี่คะ
เลยเลยนั่นไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าคือคนที่บ้านน่ะเขาไม่เหมือนเรา
อืม ค่ะ
เรามาอบรมแล้วเขาเขายังไม่เปลี่ยน
ค่ะ อ่าฮะไม่ไม่คือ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 ถ้ามันเห็นชัดเจนนะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
คือเราไม่ต้องทำทำใหญ่ทำแค่เล็ก ๆ ให้เขาเห็นนะคะหรือว่าให้เขาทำเองเลย เพราะว่าเกษตรกรที่เราไปส่งเสริมเนี่ยเราให้เขาทำเอง
ครับ แล้วตอนนี้มันมีมันมีบ่ออยู่ประมาณสักเอ่อสองสองเมตรเนี่ยนะแล้วกว้างประมาณเมตรครึ่งอ่ะ
แล้วพอเขาเห็น ค่ะ ค่ะ
ผมว่าจะทำจะลงตรงนั้นให้เขาเห็นก่อนแล้วแล้วนาก็อยู่ใกล้ๆสองไร่
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะค่ะ
ผมกะตรงนี้เลย
อืม
ค่ะค่ะ
เป็นตัวนั้นเพราะว่าเขาก่อนผมไปเป็นวิทยากรที่อ่าตรงเลยเลยอาอาจารย์ชัยวัฒน์มาหน่อยตรงแถววัดสามัคคีธรรมผมไปเป็นวิทยากรเรื่องตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้ว ผมก็เอ๊ะแค่สองสองไร่นี่มันน่าจะเป็นแบบให้เขาได้ แล้วเราก็จะใช้
ค่ะ ค่ะ ถ้าใช้ถ้าใช้แบบอาจารย์ชวัฒน์ก็คืออ่าท่านก็ใช้อ่าอ่าดำลงไปก่อน
ใช้ตัวเนี้ย อ๋อ
แล้วหว่านตาม <coughs> แล้วหว่านตามอันนั้นนะใช้ประมาณสิบกิโลต่อไร่ แต่ถ้าเป็นลักษณะอ่าหว่านก่อนเพื่อจะไถกลบแล้วปลูกตามอันนั้นอาจจะต้องใช้ถึงร้อยกิโลต่อไร่เพื่อที่จะลดย่นระยะเวลาอืมเพราะว่าเวลามันขยายตัวมันขยายเป็นสองเท่าเงี้ยอาจจะถ้าเป็นฤดูฝนก็อ่าสองวันถ้าเป็นฤดูแล้งอาจจะต้องใช้เวลาถึงห้าวันถึงเจ็ดวัน
อ๋อครับ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะนั้นมันจะใช้ระยะเวลานานขังน้ำนานเกินไปเราก็อาศัยว่าเอ่อ ดำหรือหว่านลงไปก่อนพออ่าต้นกล้าหรือข้าวงอกขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็หว่านตามอันนี้จะใช้น้อยหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็จะโตเต็มแล้วก็แล้วก็ถ้ายังไม่เน่าครอบแรกเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยอ่าดีเท่าไหร่นักเพราะว่าเขาก็กินธาตุอาหารจากจากดินด้วยเนาะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าตัวที่พอเขาแห้งปุ๊บเน่าสลายลงไปเนี่ยก็จะไปเพิ่มทั้งอินทรีย์วัตถุแล้วก็ธาตุอาหารให้ดินค่ะก็อาจจะไปเห็นที่ขอบสองเพราะว่าอย่างเกษตรกรที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปส่งเสริมให้ปลูกในนาข้าวปรากฏว่าทางนั้นมันแล้งใช่ไหมคะแล้วไอ้แหนแดงเนี่ยข้อดีคือมันอุ้มน้ำเอาไว้เยอะ
ครับ ใช่
เอ่อปรากฏว่าเกษตรกรที่ใช้แหนเนี่ยในนาข้าวอันนั้นนะคะเมล็ดข้าวเขาเต็มแต่ที่ไม่ได้ใช้อะเมล็ดลีบอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เราเขาก็แจ้งมาให้เราทราบว่า
อืม
แต่
ปีนี้เขาก็จะไปลงในสปกแปลงใหญ่อะไรของเขานะ
เป็นเป็นการวิจัยเปรียบเทียบให้เห็น
อืม
ใช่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 
เลย
อืมอืม
ใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มีการเก็บตัวเลขแต่ว่าเป็นเกษตรกรที่เห็นเองแล้วก็ปฏิบัติเองแล้วก็
อันเนี้ย ครับ
อืม
อ่าหนึ่งก็คือเนาะ
เหมือนเขายอมรับเลยอืมอืม
มันประหยัดเนาะคะแล้วมันก็อ่าเราเลี้ยงดูแลเองได้ตาม
ใช่ใช่ แล้วที่นางแลก็บอกว่าปลดหนี้ได้เร็วมากเลย
ตาม <coughs> ตามขั้นตอนของเราเนี่ยเกษตรกรจะสามารถ
แต่แต่น่าจะต้นเล็กกว่านี้นะ
ค่ะ
เล็กกว่า
ต้นเล็กต้นใหญ่ไม่มีปัญหา
อ๋อครับ
เพราะว่ามันจะมีจุลินทรีย์เนาะมันจะมีไอจุลินทรีย์ตัวเนี้ยอยู่ในโพรงใบเกล็ดใบเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ อ่าครับ
เกล็ดใบหนึ่งใบเล็กๆเนี่ยเราถ่ายมาเนี่ยอันเนี้ยนะนี่แค่เกล็ดใบเล็กๆนะคะแต่จริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้เพราะว่าเฟรมเฟรมภาพมันใหญ่กว่านี้ถูกไหมคะ
ปั๊ม ครับครับ
มีจำนวนเซลล์เนี่ยประมาณอยู่สี่ห้าหมื่นเซลล์ต่อหนึ่งเกล็ดใบเล็กๆเนี่ยค่ะ
มันมันยิ่ง
จุลินทรีย์เนาะ
เนี่ยค่ะ
กว่า
ที่ช่วยในการ
เนี่ยตัวเกล็ดใบเล็กๆเนี่ยค่ะที่เราเห็นเนี่ยถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์เอาไป
ครับครับมันยิ่งกว่ายิ่งกว่า
ใน ใต้กล้องอ่ะอาจารย์จะเห็นจุลินทรีย์ตัวนี้อยู่
อ๋อ
แล้วเขาเขาเนี่ยมีวิวัฒนาการร่วมกันมายาวนานมากเพราะฉะนั้นมันมันถึงเป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพสูงมาก
อ๋อ คือผมก็อาจจะเนี่ยเอาไปให้ลูกสาวเพราะลูกสาวตอนนี้สอนอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เตรียมอุดมศึกษานะแต่เขาก็ปลูกพืชของเขาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในบ้าน
ในบ้านค่ะยิ่งยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่านี้มันใช้พื้นที่ไม่เยอะค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะค่อยๆใส่เวียนไปค่ะ
นะ ครับครับครับ
อืม
จะได้ให้เขาเขาร่วม
ค่ะ
วิจัยไปด้วยเพราะเขาสอนเคมีใช่ไหมมันมันก็
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
จะเอาตัวนี้เป็นตัวที่
ค่ะ ค่ะ
เสริมให้กับ
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนไปด้วยนะฮะ
ใช่ใช่เพราะพอ
มันจะได้ช่วยกันกระจาย
ค่ะพอภาวะเกษตร
ค่ะค่ะ
นะของพ่อหลวง
อินทรีย์
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เราจะได้ให้มันเต็มพื้นที่อ่ะผม
ใช่ ใช่พอภาวะเกษตรอินทรีย์มาโควิดมาเนี่ยค่ะการที่จะปลูกกินใช้เองเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้
มันเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม
ข้างๆบ้านผมมีไม่กี่
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักห้าหกตารางเมตรผมก็ปลูกพวกมะเขือพวกอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็พวกพวก
ค่ะ
หม่อนพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะดีค่ะ
แล้วมะนาว
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มะนาวแล้วก็ส้มส้มผมว่าส้มบางมดไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นี้มันมันยังคือมันยังได้ธาตุอาหารไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ต้นมันก็เลยใบไม่ไม่สวยผมก็จะเอาตัวนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
<chuckles>
ถ่ายถ่ายแล้วผมจะส่งให้
ค่ะ ค่ะ
ท่านนะฮะ
ดีค่ะดี
ค่ะค่ะ
เราจะได้ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะช่วย
เผย
ยินดีค่ะ
กันเผยแพร่
เผยแพร่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
นะฮะ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ